สวัสดีครับผม พอดีมีคน ให้สอนเล่นเอาตั้งแต่เวลแรกเลย จัดไปครับ อ่ะอันดับแรกพอเราเข้าตอนเขาสอนต้นเกม แล้วมันจะมาโผล่ตรงนี้จุดแรกเลย คุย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 เรื่อยๆแล้วก็เดินไป แล้วก็จะมีดอกไม้ม่วงๆตรงนี้ ก็เก็บ ต้นไผ่ทำลายให้หมดได้เวลเลยนะดูดิ ถ้าขยันหน่อยก็กวาดให้หมดอะต้นไม้ตรงเนี้ย แล้วเราก็จะเจอ ศิษย์พี่เฟิงที่จะ สอนเรายิงธนู นี่ไงก็ยังอยู่อีกเว้ย อ่ะแล้วเราก็ พอแบบว่าสอนยิงธนูเสร็จ มันก็จะแนะนำให้เราลงไปข้างล่างทำ quest หลักเดินไปตรงนี้ถ้าจำไม่ผิด อ่ะแล้วคนเล่นปกติก็จะลงไป พอลงมาปุ๊บ ถ้าไอ้พวกซนๆน่ะ มันจะเลี้ยวมานี่ แล้วก็จะโดน <laughs> ต้อนรับ เนี่ยอารยธรรมของพวกซนๆต้อนรับงี้ แล้วเนี่ยระหว่างทางอ่ะ มันจะขึ้นให้ทำนั่นทำนี่ตลอดเลย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นดัน ก็ได้เวล ก็แวะมันให้หมดอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่แวะใช่ไหม มันจะมี quest ให้เลื่อนขั้น อันนี้ ไปเวล2ทีนี้แหละ เราจะติดแล้ว What the fuck นี่คือสิ่งที่แนะนำผู้เล่นใหม่ ช่วงเวล1จนถึงเวล15เพราะว่าเวล15มันจะให้เราเลื่อนขั้นแล้ว เอ้ยไม่ใช่ มันจะเลื่อนขั้นได้ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงเกือบลืม สำหรับ คนที่เล่นใหม่และยังเวลน้อยๆสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลย และทำได้เลยตั้งแต่แรก ก็คือ อันนี้ นี่ ลำไทเก๊ก เดี๋ยวจะไปให้ดูเป็นยังไง พอเรามาถึงแล้วใช่ไหม มันก็จะมีวงนี้ แล้วเราก็กดเข้าไปเลย เราก็จะเจอคนที่เขาลำกันอยู่อย่างเงี้ยหาจุดที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆ เข้าไปลำกับเขา แต่มันเลือกท่าได้นะ ไม่ใช่แค่ลำอย่างเดียว อันนี้ ลำยำลำมันเยอะ ขอลำด้วยคน ยิ่งเราอยู่ในวงที่ลำเยอะเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ ก็จะยิ่งเยอะเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมอันนี้หลายคนมันก็ 60% แล้วท่าก็มีเยอะ อย่างนี้เลย เนี่ยให้มันเต็มหลอดตรงซ้ายมือ พอเต็มเราก็จะได้เวลทำทุกวัน เวลกระฉูดแน่นอน แล้วก็ นี่ เห็นตรงนี้ไหมเนี่ยคือดันเล็ก ลงคนเดียวก็น่าจะไหวเพราะมันนับตามเลเวลเราเนี่ยเจอก็แวะเจอก็แวะให้หมดมีตรงไหนบ้างตรงนี้ เนี่ยมันจะขึ้นบอกกดซูมใกล้ๆอ่ะมันจะเห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเค ประมาณนี้แหละ เวล1ถึงเวล15มีอะไรทำไม่เยอะหรอกอย่างหนึ่งเรื่องอาวุธ อาวุธเนี่ยตอนแรกมันให้อะไรมาก็ใช้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทุกอาวุธ ตอนที่ เลื่อนขั้นตรงนี้เป็นขั้น2เนี่ยแหละมันจะให้มาทุกอาวุธเลย อดทนหน่อยนะช่วงแรกเวล1ถึงเวล15ถ้าใครแวะข้างทางแวะซิกแซกซิกแซก แล้วจบ quest หลักตอนแรกอ่ะมันก็จะเวล15พอดีเผลอๆเกินด้วย สู้ๆจ้า